ทะเลสวยๆของฝรั่งเศสให้ค่ะที่ขายไอ้หอยนางรมค่ะที่ก็ทำหอยนางรมกันนะคะให้ค่ะที่เขาเลี้ยงหอยนางรมขายกันแล้วก็ม BBQ ีบาร์บีคิวด้วยบาร์บีคิวด้วย่ะนีะ่เป็นอย่างเงี้ยฝรั่งเศสตอนเหนือ S4S เ,เ,เนาะ S4 เ,เหนือเนาะ ลาเบาโตกำซาอนูพองกำสาเอ่อ้ยอเป็นรทีละฟนเอรดีเลยไฟมนเบอกองแล้วดี๋ยนเวอร์ฟินี่เอาดี๋ยวแค่ปกตอนูพองบาโตกำซาอืมียังอะ đi pakti, để pakti, à phục vụ cho bạn đi, cho con đi pa, ôi à, đi anu, anu, Thì đi này phôi chain bà đi chứ tên là nè phôi chain, à, thô plat, con à เธอวีกมปิงอากูเตลาพลัตหรือปะโอ้ยโคเชนฟัวกำนัวเลยห้อยกักเดิเอามงเชร์เอตะรองหรือปะเต็มเบียงโอซิมัโอ้ล้ล่ะนกเป็ดน้ำนะคะนกเป็ดน้ำนกเป็ดน้ำน่ารักมากนกเป็ดน้ำอะไรสวยงามมากเลยค่ะทะเลละแม่ฟองเซสละแม่ซะทะเลฝรั่งเศสนะคะตอนเหนือเอช่ิซะโู้ยแล้วกักเดวิท เลมอะน้าเซซอีเฟอุกัวอีเฟอื้ลืเลนเซกัมซาชาเชกัมซาอ๋อสำเร็บานลเป็กโซนกี่เฟ่ตุมซาเฟ่อ่าอ้ออะรก็อื้ออืมนี่ไหมเลนเป็นยังไงหอยอะไรหอยนางรมะค่ะเห็นไหมยอเเลยจะเพื่อเหมาะหอยกักดโกนาหนูอุยเนาะ เยอะเลยค่ะหอยนางรมเนี่ยหอยนางรมก็โอ้ย,ย,ย,ยสวยเนี่ยหอยนางรมค่ะตรงทะเลสวยงามมาก